ครับสวัสดีครับ ช่องโจหนุ่มหน้ามนครับ
แม่
ไม่ไงไม่กินข้าวปลาบ่ครับ
นะครับปนกันอยู่นี่
มาได้ใสครับ
นะครับเทสตัวเองเด้อพี่น้องนะครับ
อำเภอเดช
เวลามานี่
อันนี้นี่เตรียมถ้วยเตรียมชามมานำบ่
พูดถึง ต้องตีป๋องเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> มากินข้าวปลา
เอาให้ไม่เกิน1 ลิตรนะครับอย่าปีใหม่วันนั้นนะครับถึงเวลาไปนะครับปล่อยแป๊บเดียว
อันนี้เอามาหอดเขียงบ่ครับพ่อใหญ่นี่ <laughs> ครับข้ามแล้วครับ เอาข้ามแดนกันนะครับ ไปไปไป
มื้อวันเสาร์
วิ่งเดี๋ยวนี้วิ่งบ่
ผมบอก
เสียให้ผมให้จังไหนล่ะครับ
ช่วงอำนาจ
<laughs>
อำนาจเปิดวันเสาร์
ออกข่าว
วันอังคาร
วิ่งเราคนหลายเนาะ
เสาร์เด้อช่วงอำนาจ
คนหลายให้จนวิ่ง
นะครับ
ตาลายเบิดบัดนี้เบื้องแนมคนนี่
ผมที่เปิดจันทร์พุธศุกร์
ช่องโจหนุ่มหน้ามน
ผมมาถามโทรมาถามผมมันมาเปิดอยู่บ่บ่ วันจันทร์ที่ 17 จะพอกันนะครับ
ไม่ไงมาได้ใสครับนี่ โบบานาโพนี่
พี่น้องมาหา
ไก่นี่เนาะ
กับพี่น้องไทยเต็มอากาศหรือเปล่า
นี่นะครับ ว่าแต่คนบ่หลายมือนี่
ได้อย่าง
หลายคือเก่านะครับ
ก็เลย
ยังหลายคือเก่าครับพี่น้อง
เหลืออยู่9 นาที
ว่าไงแม่ไงนะครับเปิ่นกรรมฐานนะครับน่าท่องเที่ยว
เดี๋ยวนี้มาบางๆเลย กินได้นะครับกินได้กินอยู่บนบ่ต้องมาเด้อ นี่อย่างผู้ใดจบก่อน
นี่นะครับเบิ้งนี่ครับพี่น้อง คน
ฮะ
สุดลูกหูลูกตาครับรถก็หลายครับมื้อนี้
ว่าคือไปพังใส่ของเขาแห้ง อยู่บ่แตกบ่จะได้ โอ้ผมนี่ไว้ได้ พี่น้องอาจจะบ่ได้ยินหรอกเจ้าผมได้ยิน
นี่ ข้ามแดนกันทุกคนนะครับ
อ่ะยินดีต้อนรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็ยินดีต้อนรับแม่เอาบางปูนเด้อ
คนปานมดนะครับ
เดินทางมาจาก
เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังให้ความหูอยู่นะครับผม
พูนสุรินทร์ มันหลายไร่เนาะเขาเป่าเนาะ นะครับ
นี่แมนเบิร์ดนะครับ
บ่เป็นอย่างนะครับขอให้ท่านเดินทางกลับกรุงเทพกับกทมอย่างปลอดภัยนะครับโอ้หลายแห่ง เวลากลับไปจากนี้แยกกันวันที่17
คนหลายแห้งเพิ่นว่า
18 19ดูอาการนะครับเนี่ยไล่จากมณีไปให้สังเกตอาการเด้อไม่ใหญ่นี่นะครับผู้สูงอายุนี่
นี่ ด่านข้ามแดนนะครับช่องตาอู
กระตุ้นจะเข็มเนี่ย
ฝั่งนี้ก็ อันนี้ก็เป็นพี่น้องทางลาวนะครับ
หลายเข็มแล้วว่า จำบ่ได้เลยหลายเข็มแล้วว่า
ฝั่งผุ่นฝั่งลาวนะครับ
3 เข็มก็ยังบ่ทันครบไปกระตุ้นเลย นะครับเป็นห่วงผู้สูงอายุแล้วก็เด็กนะครับนี่ เด็กนี่แห่งจังที่กันกับผู้สูงอายุนะครับไปเฮ็ดซะไปฉีดซะนะครับเข็มกระตุ้นหลังจากนี้เฝ้าดูอาการนะครับ
เบิ่งคนเต็มแล้วครับ
เด้อ อย่าลืมมาตอนนี้ประเทศไทยติดไป 400 นะครับจากวันที่ 5 สิงหา
ว่าแต่สิเบิดแล้วนะครับมื้อนี้วันที่ 17นะครับก็ยังมีคนหลายอยู่นะครับ
นะครับช่วงเทศกาลนี้จะติดเท่าใดนะครับข้อสรุปวันละ60คนนะครับนี่
คนหลายนี่บ่แตกต่างจากมื้อวันที่
อากาศมันร้อนนะครับ
14วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ใส่แมสล้างมือเหมือนเดิม
ก็ถือว่าคนยังหลายอยู่นะครับ
นะครับทำตาม มาตรการเพิ่นนำนี่มานี่หลายเลยจุ่มกันจะไปมาแต่ใส่ตอนใด นะครับผมไม่ทราบเลยเนี่ยหน้ากากกับใส่ผู้สูงอายุแห่งจัง แม่
แม่ใหญ่มากินข้าวปลาบ่ครับ
นะครับปนกันอยู่นี่
มาได้ไสครับ
นะครับ save ตัวเองเด้อพี่น้องนะครับ
อำเภอเดช
เวลาลงไปอย่างกะถ้ามีแมสใส่นะครับ
อำเภอเดชตำบลใดล่ะครับ
ถ้าบ่มีก็ ผมบ่มีแจก้เด้อ
โอ มาไกลเนาะ แม่ใหญ่มาตลอดเลยบ่ครับกำลังมา
ใส่นะครับถ้าใส่ได้ใส่นะผมแนะนำให้ใส่นะครับ
โอ้ แสดงว่า
นี่พี่น้องมา
มาอาหารป่าเนาะ
หลายคนเลย
มีที่นี่ที่เดียวเนาะ
หลายคนถามว่าอย่ามั่นใจจนเกินไปเลยพี่น้อง
ครับผม
อย่าไปมั่นใจจนเกินไปอย่ามั่นใจตัวเจ้าของ
ครับ
ปัญหาโลกมันลดได้
แม่นอยู่ทางเมื่อใดเนาะ
ย้อนพี่น้องใส่แมสย้อนพี่น้องเฝ้าระวังนะครับแต่ก็ทำตามมาตรการ
มานะเมื่อบ่ได้ครับ <laughs>
นะครับเห็นบอกมันลดมาได้
ขอบคุณครับ
วันนี้พี่น้องก็เริ่มการตก เริ่มประหยัดต่อหากัน
แม่ใหญ่ว่าอยู่ดีมีแห้งนะครับเนาะคำอวยพรจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ
นะครับถึงสงกรานต์ปลอดภัยตัว 100% นะครับสำหรับปีนี้ นั่นจะตกลงมานั่นตกมาแล้วมันหายได้นี่
อยู่ดีมีแห้งมีความสุขนะครับ
รุ่นนี้นี่หายไวขนาดนะครับ เอามาสิเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเรื่อง นี่แหละทรัพย์สินที่พี่น้องถือมานี่มันหายหลายเด้ หายหลายแล้วผมก็พยายามติดต่อโน่นนั่นนี่ผมก็ค่อยเสียเวลาไปนำนะครับเสียเวลาไปแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเสียเวลาเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับเพื่อพ่อเพื่อแม่แต่ว่าก็ต้อง save ตัวเองนำมาก่อนลงจากรถตรวจสัมภาระดี
แม่นะครับทรัพย์สิน มีค่านะครับพี่น้อง สร้อยแหวนเงินทอง เป็นเงินเอามาหลายนะครับ ทรัพย์สินมีค่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับต้องระมัดระวังบางทีหล่นหายนะครับ
อยู่ผลคือกันเวลาไปนั่งกินแล้วนะครับก่อนสิลุกมาเบิ่งแหน่ค้ำเบิ่งแหน่น่ะ
มันตามหาบ่ได้นะครับ
ค้ำนั่นแต่หำเจ้าของ มันบ่หลุดนะหำนี่ทรัพย์สินมันหลุดไปนะครับเสียขึ้นมาชาติสาระกับมาหัวหน้าประชาสัมพันธ์ให้หน่อยเพิ่นว่าโทรศัพท์เครื่อง
<laughs> หำมันก็บ่เสียแล้วเนาะ
30,000 เพิ่นว่าว้าย นั่นแหละจะตกหายบางไหนแต่ว่าอันรุ่นนั้นน่ะมันสามารถอยู่ตรงไหนมันก็ได้นะครับมันมีระบบของมันเลย เปิดปิดบ่ได้ดอกก็เสียไป <laughs> ก็ใส่รหัสแล้วก็ มันมี GPS มีอย่างไงมันสิอยู่หม่องไหนอย่างไหนนี่พิกัดมันจะชี้บอกเลยถ้ารุ่นนั้นเด้อถ้ารุ่นของผมนี่มีจะลั่น <laughs> พี่จีอยู่ <laughs> บ่ได้หลายเอาใจเย็นพี่น้อง พักหนึ่งนะครับ ผมเป็นห่วงเรื่องเหล้าบุหรี่นะครับยาสูบนี่พี่น้องเอามามากมายเสียเหลือเกินนะครับหนึ่งคนต่อหนึ่งคัดตอนเด้อนะครับจำเจ้าหน้าที่หน่อยลงนะครับเพราะงานเยอะขึ้นนะครับอยู่ด้านแน่อยู่หันอยู่นี่แน่นี่เพิ่งเห็นสองคน นอกนั้น นะครับว่าเป็นไหน <laughs> ตายเลยผมบันนะครับผมเห็นงานนี่บ่ได้ไปเล่นน้ำน้ำพี่น้ำนองเลย ตั้งแต่งานแบบนี้นะงานบริการนะครับจุดตรวจ โอ้จังเลย เวลาพี่น้องบ้างที่ก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วง เป็นห่วงอย่างไร กินเหล้านะครับกินเหล้าแล้ว บัดนี้ก็คือเป็นหลาย
อันนี้นี่เตรียมถ้วยเตรียมชามมานำบ่
ต้องตีป๋องเท่านั้นเด้อเบียร์เด้อ
เตรียมมาทุกอย่าง
มากินข้าวปลา
เขาให้ไม่เกิน1 ลิตรนะครับ
กระติบข้าวก็มานำ
ย่ายแกงหัวอยู่แต่ว่ารุ่นย่ายเหนียวไปมากที่สุดนะครับที่ผมเห็น
มาหลายอย่าง
มาได้ไสครับนี่พ่อใหญ่
นี่รุ่นย่ายเนี่ยนะ
มาแต่อำเภอเดชครับ
อำเภอเดชโอ้เดชอุดมหลายนะมื้อนี้เนาะ
ครบอาหารครบหาหมู่
อำเภอ
เห็นพี่น้อง
1
เดชหลาย
เดชอุดมหลายเด้อครับมื้อนี้
2 เบียร์3ยาสูบ
เท่าที่ไปถามมาประมาณ10คนนี่เดชอุดมทั้งนั้นเลย
บวกกระเทียม 20บาท เมื่อตอนไปเลย
มาจากเดช
อาหารครบ 5 หมู่ไปเบิ่งพี่น้องทั้งสป.ลาว
หลาย เรื่องหลายกว่าหมู่
ครับผม
พริกบักเขือเกลือปลาแดกครบเลยนะครับเขาจะแตกต่างกับเรานะครับ
นาซีแมนและเดชอุดมทั้งนั้นและแนมเบิง
พวกเขานี่ไปบำรุงปอดหลายโพดนะครับ
หลายหลายหลาย
เป็นแนวนะ มาเฮ็ดอย่างบ่แม่ซื้อแต่เบียร์กับเหล้า นะครับเขาให้1 ลิตรต่อ1คนต้อง18 ปีขึ้นไปเด้อพี่น้องจำเอานะครับ แนวอยู่แนวกินคือกันนะครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ล่ะ คนปากใหญ่ผู้ใดติดตามแล้วนะ <laughs> ที่ YouTube นะครับ โอ้ยเวลาเท่าไหร่ ท่านแต่ว่าโอ้เหลือ 4 นาทีอยู่
เหลืออีก4 นาทีครับ
มันไม่ได้นะครับ เพราะเจ้าหน้าที่กับบ่ทันเห็นมาเห็นบ่พี่น้องใจเย็นแล้วบ่ต้องว่าได้ไป 100% ขณะวันที่
ของอ้ายช่องใด
ช่องโจหนุ่มหน้ามนครับ
12 14 นี่จะไปเว้าคนซำนี้นะครับนี่
โจรหนุ่มหน้ามน
โจหนุ่มหน้ามน
จะสิตกยากัน
ครับอันนี้เอามาหอดเขียงบ่ครับพ่อใหญ่นี่
เหยียบตีนกันก็นั่นนะครับถึงเวลาไปนะครับปล่อยแป๊บเดียวปึ๊บ
<laughs>
ต้องเราไม่ต้องไปเด้อ
เอาเขียงมานำเตรียมพร้อมเนาะเสบียงเนาะ
นะครับ เดี๋ยวผมจะถอยกล่องฟังนี้
อุปกรณ์
ไป
เฮ็ดกับข้าว
ออกอย่างเดียว พี่น้องมาฮอดนี่ผมจอดรถโบกมือ
ช่องโจหนุ่มหน้ามนครับอันนี้เสื้อ อีกช่องหนึ่งครับ
ที่ออกไปประเทศใดล่ะ
ช่องนี้ขายรถแทรกเตอร์
พี่น้องใส่ เบิ่งเอาเองว่ามันออกไปใส่นะครับ
ไปติดตามด้วย
รับรองว่าบ่ได้เข้าประเทศไทยแน่นอน
ครับ
ถ้าพี่น้องตั้งหน้าไปทางนี้ด้านทิศตะวันออกนะครับนี่พ้นทางเขาอยู่บนเรือ กลับออกไปแล้วพี่น้องกลับมาที่เดิมนะครับที่เดิมทางเขามาไทยนะครับ
นี่ครับทางอ คือว่าออกไปจากประเทศไทยนะครับ บ่ได้หมายความว่าทางออก
ออกไปประเทศสปป.ลาวรับรองว่าบ่ได้ออกไปทงให้ทงหน้ากันแล้วกัน
มาจากทางพุ่นเด้อ เราควรเข้าใจผิด
เขาเขียนว่าทางออกนะครับ
นี่ทางออกคือเขาให้ข้ามแดนไปบ้านเขา
ออกประเทศเพื่อนบ้าน นะเนาะ ทางออกเนี่ยมีอยู่3ทางนะครับ ทางนี้มีทางเดียวทางออกมีอยู่2ทางนี้มีอยู่ทางหนึ่ง ต้องทางนี้ไปเห็นบอกมีออกกับเข้านะครับพี่น้องเบิ่งน้ำปั๊มน้ำมันเขาเขียนคำว่าออกออกกับ
พิมพ์ก็สิขึ้นอยู่มั้งผมว่า
อืม
ต้องสินค้านะครับบ่ต้องไปยุ่งเกี่ยวมันเห็นบ่รถจอกันอยู่
แมนครับ ขึ้นเลย
ขึ้นอยู่ดอก
พี่น้องสังเกตเบิ่งว่ามีรถเห็น
คนรอๆนั่นแหละใส่เสื้อสีน้ำตาลน่ะ
รอจะเข้านะครับ
มันขึ้นแต่โจผู้ว่าสิทธิ์แหม
<laughs>
เวลานี่
โจหนุ่มหน้ามนต้องพิมพ์คำว่าหนุ่มหน้ามนนำครับช่องอันนี้กำลังช่องใหม่อยู่
ลูกของพี่ของน้อง นะครับ นี่แหละมันจะเกิดปัญหาผมอยากมันเกิดอุบัติเหตุพี่น้องเข้าไปตรงนี้
ช่องตาอูนี่กำลังเฮ็ดมา
เห็นแต่ไอ้หัวแดงแล้วมาลงเป็นเลาะ
นะครับ เลี้ยงไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เบิดนี่คนซ้ำนี่
เลาะ อหย่างเลาะ
ไอ้หัวแดงไทยง่วนั่นบ่
ไม่ถึง 20 นาทีนะครับ
ไอ้หัวหยอง
<laughs> ไอ้หัวหยองบ่
รับรองว่าแจ้งจางปัง
หัวหยองใส่หมวกใบล้าน
<laughs>
เดี๋ยว2 นาทีสุดท้าย
เป็น สนิทกัน
โอ้ฮู้จักกันบ่
หลายพ่อใหญ่มาจากบ้านไหน
นี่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 คนนี้นี่
นั่นคนอำเภอเดชมาหลาย
ฮู้อยู่ผมเคยเห็นเพิ่นอยู่เพิ่นมาอยู่ครับ
เพิ่นมาช่วงนี้เพิ่นก็เฮ็ดเพจคือของพี่ล่ะ
มา กับบ่เป็นอย่างนะครับ
ครับผม
ขนาดแถวโขงเจียมเขมราฐยังมาตรงนี้เลยนะครับนี่แถวสิรินธรทั้งสี่จุดผ่อนปลนนี่เงามาเลยตามลำน้ำโขงมา
แต่กี้เพิ่นเฮ็ดแต่งัวแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนมาเฮ็ดเป็น ออนทัวร์นำ คนเขาเบิ่งหลายเด้อ
อย่าเพิ่งจอกับมาเด้อ
นี่นี่นี่
นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้
ต้องใส่หมวกได้อ้ายจั่งสิจำเลาได้
โอ
เดี๋ยวนาที
้
กับ
สุดท้ายนะครับผมจะปล่อยถึงเวลาไปในดอกพี่น้องมาหลายมันแออัดกันเดี๋ยวผมจะปล่อยออกไปนะครับปล่อย
สุทธิวัฒน์
นี่ครับ
ช่วงนี้เราก็มาเฮ็ด
ให้มันห่างออกไป
ท่องเที่ยวคือกันกับอ้าย
ได้
เฮ็ดท่องเที่ยว
แต่พูดถึงว่าถ้าขยันเว้าเนาะ
นะครับแม่นอย่าเอาแต่สัตว์ป่า
ครับผม
พวกนี้ต้องขยัน
สัตว์ป่าแม้แต่กระทั่งสร้างก็ต้องเอามานะครับตัวปัญหานำเขาแม้แต่ซื้อมาปล่อยยังบ่ได้เด้อ ซื้อหันต้องปล่อยหันเนาะเข้าใจนำนะครับกินเบิด ฮะ เอ๊ะ ก็บ่ได้ฟังพอดี
นี่นะครับ คนมาหลายเรื่อยๆนะครับ
ยางคาเครื่องเนี่ยบอกว่ากบเขียดได้อึ่งได้
บัดนี้ตัดลงมื้อใดตัดลงมื้อนี้อยู่บ่อ้าย
ฮะ
นะครับ
ของเจ้าตัดลงมื้อนี้
เอ้ยจะเพิ่นถามว่าถ้า
ถ้าบ่มื้อนี้กับมื้ออื่นครับลองเบิ่งพอเบิ่งก่อนว่า
อึ่งได้กระป๋องขอได้เป็นอย่างกันสิว่าอีกเด้อ
แต่พี่ก็เข้าไปติดตามก่อนได้โจหนุ่มหน้ามน
ว้า โอ้เดี๋ยวล่ะค่อยเว้าเหลือนาทีเดียวเดี๋ยวผมจะเปิดให้
จำได้อยู่ได้เนาะ ช่องตาอู
รอยังอยู่
มื้อนี้วันที่17คนก็ยังหลายคือเก่า14แห่งคักกว่านี้14ขาลงบ่มีมงไปเลย แม่นครับ
อยู่สระบุรีนี่ที่บนโน่น
มอเตอร์ไซค์จะไปก็ยังยากอยู่ นี่เตรียมเปิดด่านนะครับ
ขวดอยู่นี่เอาเปิดได้
เปิดได้เจ้าหน้าที่กำลังเปิดกุญแจข้ามด่านนะครับ
แบกเขียง
จุดผ่อนปลนช่องตาอูนะครับ
ช่องไหนล่ะนี่
ช่องโจหนุ่มหน้ามนครับ ติดตามเด้อครับพ่อใหญ่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานน้ำเด้อครับ
ทายเอาเขียงก่อนนี่
<laughs> ตายคนเอาเขียง ครับข้ามแล้วครับ เอาข้ามแดนกันนะครับ ไปไปไป
ใช่ละอันนั้น
มือหนีทางลาวบ่มาเนาะปกติสวนทางมาแต่แบบ โอ้กำลังมาพอคนหนึ่ง <laughs> ตัดต่ออยู่ครับตัดต่ออยู่ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องฟังไทยนะครับกำลังข้ามแดนมานะครับผม จุดผ่อนปลนส่องตูนะครับ ฝากติดตามนี้ได้
ขาลัดเอาเขาอยู่หันนี่ล่ะ ไอ้ขาลัดเอาเขาอยู่หันน่ะ
กำลังคึกคืนเลยนะครับเวลานี้เวลา8:30นะครับด่านเปิดนะครับ โอ้โคตรปั่น หมดแท้
มา
ครับสวัสดีครับ ยูทูบเบอร์โอ้ไม่ไงฮู้จักยูทูบเบอร์พร้อม บ่ธรรมดา เบิ่งแต่ละคนครับ พี่น้อง ครับสวัสดีครับ
ส่องไหนเนาะ
ช่องโจหนุ่มหน้ามนครับ
โจหนุ่มหน้ามน
ครับฝาก
เขาไปเบิ่งอยู่หรอก
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครับคนก็ยังหลายอยู่ครับฟังคุณนะครับกำลังมาเรื่อยๆนะครับ มาบาดคน มาได้ใส่ค่ะแน่แท้ ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ <laughs> แม่นครับผม พ่อใหญ่ติดตามอยู่บ่ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
ที่ว่าแตะคนสิบ่หลายหลาย
คนหลายแห่งเนาะมื้อนี้เนาะ
คนนี้หลายบ่
หลายอยู่ครับหลายคือเก่าครับ คนหลายคือเก่า นี่ก็ยังบ่ทันเบิดนะครับมาอีกเรื่อยๆนะครับ FC เพิ่นเบิ่งอยู่นะครับ พ่อตัวจริงนะครับ
อย่างเดียวนะครับ ฟังมานะเขาก็โหนะครับโอ้เป็นอย่างตัวอย่างเลย
ยังมาอยู่ยังมาอยู่นะครับ เดี๋ยวสิมีมาอีกนะครับกำลังทยอยขับรถขึ้นมานะครับ
โอ้
อันนี้แค่กลุ่มแรกนะครับ ที่มาต่อแถวกันนะครับ
หน่อยแบบ
ว้าดผมมาฟังนี่ครับ
มาครับพี่นะพี่ย่าสอง
เบิ่งดิล่ะ ปานขบวนหมดเนี่ยนะคนละ สอดพุ่น แม่นหมดกำลังไต่ออกจากห้างบ่นี่ หลายแห่ง ผู้ใดอีขานย่างนั่งซาเล้งไปนะครับ นั่งซาเล้งไปเลยคนละ10 บาท บาท พี่น้อง ยังคือหลายคักแท้ ผู้ใดบ่อยากย่างนั่งซาเล้งไป โอ้ขอโทษเลยนะครับ ตำเบิ่นบางคันนั่น กำลังคึกคืนครับ
ยังไปเอาบุญนี่เนาะ
คักกว่างานบุญนี่เลยไอ้ผมว่า <laughs> งานบุญพระเวทยังบ่ปานนี่เนาะ นี่ครับ วันศุกร์หลายกว่านี้ครับ
แน่นอน
มื้อนี้เขาก็ยังบางคนก็ยังกลับกรุงเทพกรุงไทยไปแล้วนะ
ไอ้แค่นี้ไม่ละก็ยันว่า
นี่ก็ยังว่าหลายแล้วล่ะ มื้อนั้นขาลงไปนี่จนบ่มีมงไป ใครแต่ว่าคนย่างไปง่ายกว่า ถ้าบอกกับพี่กับน้องเพื่อนนะครับนี่ เบิ่งได้แล้วครับ ผู้ใดขี้คร้านย่างกับนี่ครับ
อันนี้นะ
นั่งซาเล้งไปคนละ10 บาท
เมื่อนี้แล้วมื้อนี้
คันย่างก็ประมาณ200 เมตร 300 เมตรบ่เกินนี้นะครับ
แม่นครับ ครับไป
ออกกล้องไหนจักหน่อยนะครับ
สองทางมื้อนี้
มาได้ไสครับนี่
ไหน
พ่อใหญ่มาได้ไส สิรินธร โอ้ มื้อนี้เตรียมของมากินข้าวป่าได้เนาะ
ไปเน่าไปเน่า
มาครบชุดเลย
พกหลายนี่นี่พกแต่น้ำปลา
น้ำปลา
ปลาอีโต้
ขาดอีหยังล่ะ ขาดเขียง
หมดแล้วไปแล้ว
เขียง เขียงไปแล้ว
อุปกรณ์ไปหมดแล้ว มากินลาบบางอยู่นี่
โอ้ ลาบบางแซ่บเลยครับ
แม่น
ใส่เขียขมๆ เนาะ
แม่น
ไปหาหม่องใดบ่มี มีหม่องนี้หม่องเดียวได้บัด
จ้างสองเมกกับผู้หญิงที่สองเมก
สองเมกก็บ่ได้เนาะ
ตะกี้มีอยู่แล้วสองเมก เดี๋ยวบ่มี
ก่อนเขาบ่แม่นด่านถาวรก็มีอยู่ในตะกี้เนาะ นี่เป็นด่านถาวรนะครับ ก็เลยยากแน่ มาช่องตาอู นี่นะครับ ฝั่งนี้กำลังย่างมา ครับ มองกินข้าวป่านะครับ คนหลายหลายครับพี่น้อง